ปีหน้าฟ้าใหม่ถ้าจะให้ดีนะครับ ท่านได้กรุณาทั้ง 7 เขตบวก 1 บัญชีรายชื่อเป็น 8 ท่าน ถ้าท่านจะผลักดันงบประมาณลงมาสนับสนุนงานปราสาทผึ้งไม่ต้องเยอะครับสักท่านละล้าน2 ล้านก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับปรบมือขอบคุณท่านสสผู้ทรงเกียรติเป็นการล่วงหน้าครับขอบคุณครับ เราจะรอความหวังจากท่านนะครับขอบพระคุณครับ
So this wouldn't be able to happen without
ด้วยความเคารพครับ
all the collaboration by the private and the public sector. So we are so grateful for all the hard work and the effort from every part of the event. Thank you very much.
ขบวนนำยังไม่สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้เพื่อให้สมพระเกียรติ ที่ได้ทรงพระเมตตาต่อชาวสกลนครเสมอมานะครับ เราได้ ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ในโอกาสนี้ขออนุญาต กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติซึ่งเยอะมากนะครับในปีนี้ท่านนายกโกมุตตีกัตนาดลในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานกราบขออภัยทุกท่านมาที่ยุมาณที่นี้ด้วยถ้าหากท่านไม่รับความ สะดวกเท่าที่ควรนะครับปีนี้เราเพิ่มจำนวนที่นั่งในส่วนของพระรำพิธีเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับขอต้อนรับคณะของคุณนายแม่พับน้อย นะครับท่านประธานมูลนิธิไลออนสากลแห่งประเทศไทยคณะไลออนจากทุกๆจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่อาวุโสของบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น